เหล่าบอลลูนมันลอยกันอยู่ในฟ้าดูงาม มองจนเพลินดูไปก็น่าลอยตาม หากใจเรามันพองเป็นอย่างกับลูกบอลลูน เธอคอยเติมให้ความรักเราพองตาม มาเถิดเติมรักให้เต็มลูกโป่ง ทำหัวใจเราให้พองใหญ่ เต็มหัวใจอย่างบอลลู
ก่อนอื่นในนามสถาบันก็
น
ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณที่แล้วก็ทุกท่านเลยนะครับ ที่มาเยี่ยมชมสถาบันของเรานะครับ สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาตินะครับ เป็นองค์การมหาชน เราเรียกตัวเองสั้นๆว่าสทน นะครับ เพื่อ
คณะรัฐมนตรีมีมติให้จัดตั้งสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชนขึ้น โดยมีหน้าที่หลักในการวิจัย พัฒนา ให้บริการ ตลอดจนส่งเสริมให้เกิดการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนิวเคลียร์ ภารกิจหน้าที่สำคัญได้แก่ การวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ได้แก่ ด้านการแพทย์และสาธารณสุข การศึกษาวิจัยเรื่องไอโซโทปรังสี สู่การพัฒนาเภสัชภัณฑ์รังสีสำหรับตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคมะเร็งและเนื้องอก
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่การจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพของกองส่งเสริมพัฒนาพลังงานภูมิภาคในวันนี้ครับ สำหรับวันนี้ครับเราจะไปทำกิจกรรมอะไรด้วยกันเริ่มจากจุดไหน เดี๋ยวเชิญทุกท่านรับชมพร้อมกันเลยครับ
ยังโสดไม่รู้ ไม่โสดไม่รู้ แต่หากวันในตอนนี้เรามองตาแล้วถูกใจ
จะจีบก็ลองดู ไม่จีบก็ลองดูตามสบายนะจ๊ะ
เธอโสดก็ดี ไม่โสดก็ดี วันโสดนักขัตฤกษ์มันก็วันนี้ไง
ไม่ชอบก็บาย ถ้าชอบก็ใช้ใจของเราตรงกัน ชอบฉันชอบฉันเธอจีบได้ชอบฉันเดี๋ยวจัดให้ เป็นอะไรที่ง่ายได้แค่เพียงเธอกับฉัน ตรงนี้ไม่มีใคร จะรู้ไปทำไมหัวใจฉันมีใครเจ้าไหม ก็ไม่รู้จะโสดไหมไม่สนจะผิดมามัวลังเลไม่แน่ใจคิดไปก็เท่านั้น คืนนี้เราเจอกันโสดไหมมันไม่เกี่ยวจีบได้เลย
ทุกครั้งที่เจออะไรดีๆก็ทำให้ใจนั้นเคลิ้มไป ท้องฟ้ามีเมฆลอยไปตามลมและน้ำทะเลก็สาดสาย นกน้อยโบยบินลงมาวนเวียนอยู่เคียงกับเราไม่เหงาใจ ทุกครั้งที่มีอารมณ์ดีๆจะมองมาไปสุดฟ้าไกล สิ่งดีๆที่มีรอบกายขาดก็เพียงแต่คนรู้ใจ โอ้ ก็ได้แต่คิดไม่มีเลยสักนิด หัวใจก็คอยแต่ใครคนนั้น คิดข้างเดียวคิดข้างเดียวไปละกันปล่อยใจลอยไปในความฝัน เธอจะอยู่ไหน จะอยู่ไกลสุดฟ้า กระซิบลมเบาๆฝากบอกว่าฉัน อยากพบเธออยากอยู่ใกล้เธอทุกๆวันไม่รู้ว่าใครสักคนนั้น จะมีจริงใช่ไหม ต้นไม้สะท้อนอยู่ในลำธารแดดทอประกายรุ้งงดงามจับหัวใจ ฉันเห็นดอกไม้กำลังจะบานอยู่ใต้กังหันที่หมุนไป สิ่งดีๆที่มีรอบกายขาดก็เพียงแต่คนรู้ใจ โอ้ ก็ได้แต่คิดไม่มีเลยสักนิด หัวใจก็คอยแต่ใครคนนั้น คิดข้างเดียวคิดข้างเดียวไปละกันปล่อยใจลอยไปในความฝัน เธอจะอยู่ไหน จะอยู่ไกล
และนี่คือหนึ่งวันเต็มครับสำหรับการพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่กองส่งเสริมพัฒนาพลังงานภูมิภาค
สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ กิจโครงการพัฒนาศักยภาพที่สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ
กันได้แล้วมาเร็ว มาเร็วคุณก้นมาเร็ว พวกเรามาเร็ว หนึ่งสาม
ขึ้นหรือลงครับ
งานสำเร็จแล้วเย้